ชมคันจริงก่อนเข้าไทย Chery iCar วี ยี่สิบสาม SUV ไฟฟ้าใหม่ มาดูกัน คาดว่าราคาไม่ข้าม แปดแสน เจ้า iCar วี ยี่สิบสาม เนี่ย มีความยาว สี่พันสองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า มิลลิเมตร และระยะฐานล้อเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ก็เรียกได้ว่าคันใหญ่พอสมควรครับ เพียงแต่ว่าหัวสั้นท้ายสั้นเท่านั้นเอง ความสูงใต้ท้องเนี่ยราวๆ สองร้อยถึงสองร้อยสิบ มิลลิเมตร แล้วแต่รุ่นที่จะมาไทย ซึ่งขุมพลังเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยมีทั้งแบบมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังและ twin motor ขับเคลื่อนสี่ล้อ เจ้าตัวมอเตอร์เดี่ยวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็เจ้าตัว twin motor เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า ระยะวิ่งก็จะเป็นไปตามแล้วแต่รุ่นย่อยเริ่มต้นที่ สี่ร้อย กว่าไปจนถึง ห้าร้อย กว่ากิโลเมตร มาตรฐาน ซี แอล ที ซี ครับ
อืม มือจับมือจับยังไงเนี่ยอ๋อกระดกอย่างนี้ กระดกนี้เปิดอย่างนี้ เฮ้ยลูกเล่นเขาก็ไม่ธรรมดานะงานก็ไม่แย่นะ เอาจีนเดี๋ยวนี้เก่งจริงๆนะครับทำไปเล่นไป อืม งานดีๆดูดิ ข้างในก็จะแบบทรงรถจี๊ปเลย ที่เปิด อืมช่องช่องแอร์มีแบบว่าแยกซ้ายแยกบนแยกล่าง Born to be play โอเคเกิดมาเพื่อเล่นนะครับเออจริงนะดู เขาก็จะมีตุ่มโน่นตุ่มนี่ต่างๆมากมายพวงมาลัยฮาวาเอ้ยไม่ใช่คล้ายๆอืมมีคอนโซลกลางนะมีครบเลยนะครับอืมดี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 เบาะไฟฟ้า เออดีดี ไม่มีหลังคาซันรูฟ เดาว่ามันน่าจะเป็นรถที่ราคาไม่ได้แรงมากนักนะ
ยืนยันมาแน่เข้าไทยนะครับ ราคาไม่เกิน แปดแสน